อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยด้วยศักยภาพของนนทบุรีเนี่ย ภูมิศาสตร์ภูมิสังคมเนี่ยเป็นเมืองที่ใกล้กรุงเทพก็จริง แต่เป็นเมืองที่มี ต้องเป็นบริบทของแม่น้ำคูคลองมากมายนะครับก็คล้ายๆกรุงเทพแต่ว่ามี วัฒนธรรมมี มีสิ่งที่เป็นอารยธรรมต่างๆเนี่ย ได้กลมกลืนนะครับมีวิถีของชาว ชาวนนทบุรีที่เป็นนะมีโบราณสถานต่างๆมีวัดวาอารามที่สวยงาม ผมคิดว่านี่เป็นต้นทุน ทางทางการท่องเที่ยวที่สำคัญ วัดบางไผ่เคยมาไหมครับ
อืมเคยค่ะเคย
เคยค่ะ
สวยไหม
มาแล้วสวย
สวยค่ะ
อ่าเคยมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้ไหมว่าหอโรงเรียนเนี้ยอันนี้เป็นเรียกว่าโรงเรียนปริยธรรม
อืม
นะครับมีไว้สอนสอนใคร
สอนพระหรือเปล่าคะ
สอนพระหรือเปล่าคะ
ใช่ไหมคะใช่พระ <laughs>
ใช่ นะเห็นไหมเห็นพระเรียนหนังสือไหม
ค่ะ
เห็นค่ะ
นะครับ ก็จริงๆแล้ว ลุงผู้ว่าเนี่ยก็ เห็นโรงเรียนเนี้ย สวยมากๆโรงเรียนแรกเลย ที่เป็นโรงเรียนสอนพระแล้วสวยมาก
อืม
นะครับ นะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า เป็นศิลปะของไทย
วัดบางไผ่เป็นพระอารามหลวง และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมอีกแห่งหนึ่ง ภายในวัดยังประกอบด้วยสิ่งปลูกสร้างถาวรวัตถุ หอพระไตรปิฎกกลางน้ำ ทรงจัตุรมุขสำหรับเก็บหนังสือพระไตรปิฎก และเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตจำลอง ภายในอุโบสถหลังเก่า มีพระพุทธมงคลศรีสุโขทัย หรือหลวงพ่อทอง
อ่าทำไมเนี่ยเห็นไหมมียักษ์วัดแจ้ง ยักษ์วัดโพ
ยักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้งอันนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อ่าทำไม ทำไมทำไมยักษ์วัดโพรู้ไหม เพราะวัดนั้นเป็นเป็นวัดที่ เป็นวัดที่สร้างโดยศิลปะจีน เขาถึงมีเอ่ออะไรอะ เศียรอะไรที่มาถืออยู่
คล้ายๆกระบองถูกไหมคะ
ใช่
อืม
เป็นของคนจีนไง
ค่ะใช่
ตอนหลังไอ้วัดวัดโพเนี่ย ก็เป็นวัดต้นแบบของศิลปะของการนวด
ใช่มันมีโรงเรียนเหมือนเป็นโรงเรียนสอนนวดใช่ไหมอยู่ข้างในหนูเคยไปแล้วหนูเคยทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เออเจดีย์ศรีราชการ
เคยไปหรือยัง อ่านะใช่ไหม
ใช่ค่ะเจดีย์ศรีราชการใช่ค่ะ
เออนั่นแหละ ก็เป็นเป็นโรงเรียนสอนด้วยเป็นต้นตำรับ
เราไปต่อกันที่สถานที่หนึ่ง
ไป
ค่ะ
เสร็จหรือยัง
แล้วอีกสถานที่หนึ่งที่ผู้ว่าจะพาไปคือ
ที่ไหนคะ
ที่ไหนคะ
เคยไปหรือยังวัดเล่งเน่ยยี่
อ๋อเคยไปค่ะหนูเคยไปแล้วค่ะ
อุ้ยเคยไปแล้วค่ะสวยมากเลยค่ะ
วัด วัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยก็เป็นเป็นวัดหนึ่งของคนจีนเป็นสาขาที่อยู่ที่เยาวราช
ค่ะ
ที่กรุงเทพก็
อืม
อันนี้เป็นสาขา
มีสาขา
ค่ะ
บางบัวทองเดี๋ยวเราไปดูกันก็ได้
ใช่เราไปดูกันนะ
ค่ะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
สนใจ
ไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ไป
ไปครับ
ไปค่ะ
วัดเล่งเน่ยยี่สอง หรือวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ อภิมหาสถาปัตยกรรมจีน ในยุคราชวงศ์หมิง แห่งนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ ตั้งอยู่ชานเมืองย่านบางบัวทอง ถือเป็นธรรมสถานที่ผู้คนให้ความศรัทธาในเรื่องการสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงชะตา โดยเฉพาะบรรดาคนปีชงทั้งหลายที่มาสักการะกัน
อันนี้จะเป็นเมืองจีนจะใช้เยอะ
เราเก็บผลไม้
อ่า พวกนี้ใช้หินอะไรรู้ไหม หินแกรนิต
จีนอยู่
ใช่ มีปั้นเป็นโต๊ะด้วย
เห็นไหม เห็นที่เขาขัดแล้วไหม จริงๆแล้วอยากเชิญชวนชาวนนทบุรีนะครับ ผมคิดว่ามาอยู่นี่ที่นี่ปีหนึ่งเนี่ยได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางเอ่อทางศาสนาทางประวัติศาสตร์เนี่ยมากมายได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านมากมาย ก็อยากเชิญชวนว่า เอ่อนอกจากนอกจากเราจะเป็น เอ่อต้อนรับขับสู้ให้เหมือนเป็น เอ่อ Land of Smile นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศเหมือนกันนะครับสองเนี่ยเราก็มาเที่ยวอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ของเรานะครับ แล้วก็เชิญชวน คนในภาคอื่นๆ ไม่ว่ากรุงเทพมหานครหรือ ในต่างพื้นที่นะครับมาเที่ยวกัน เราคิดว่านี่นี่จะเป็นสิ่งที่เสริมเติมเต็มกันนะครับทำให้ทำให้ประเทศเราแข็งแรงทำให้นนทบุรีแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ